จะมีชุมชนตะเคียนเตี้ยแสนเจริญนะครับ ชุมชนบ้านหนองพลับชุมชนสันตะเปียวชุมชนปากอิวชุมชนนาวังรวมใจชุมชนบ้านนาวังชุมชนบ้านตะเคียนเตี้ยและก็เทศบาลนะครับ โดยเราจะให้แต่ชุมชนนะครับจับลำดับ พอเสร็จแล้วเดี๋ยวจะทำลำดับสายนะครับ ชุมชนสันตะเปียวครับ ไปตั้งข้างหน้าดีกว่าครับจะได้ถ่ายรูปได้ เทศบาล A2 นะครับ ก็จะสรุป ก็สรุปได้ว่านะครับกลุ่ม A นะครับสาย A ก็จะมีชุมชนหนองพลับนะครับ เทศบาลแล้วก็ชุมชนตะเคียนเตี้ย แสนเจริญนะครับ แล้วก็นาวังรวมใจนะครับ ก็คืออยู่สาย A นะครับ ก็จะแข่งกันพบกันหมดนะครับส่วนสาย B ก็จะเป็นปาร์คคิวนะครับชุมชนบ้านนาวัง ชุมชนสังกะเปียวแล้วก็ชุมชนบ้านตะเคียนเตี้ยนะครับ สาย B ผมบอกเลยนะครับ แข่งโป๊กนะครับแต่ละทีมนะครับ แข่งเปิดสนามนะครับ กับแล้วก็อีกสนามหนึงเนี่ยธันวานะครับ ก็คือวันปิด วันเราจะแข่งวันปิดเลยนะครับ แต่ว่าจะแข่งเช้านะครับ ก็ขอให้นักกีฬา standby แต่8โมงครับ8โมงไม่เกิน8โมงครึ่งครับ ไม่เกิน9โมงเราจะแข่งคู่แรกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคู่แรกเราจะเป็น ตะเคียนเตี้ย สังกะเปียวเจอกับปาร์คคิวนะครับ คู่แรกนะครับ คู่ที่สอง แสนเจริญจัดนาวังนะครับ ใครชนะก็ไป เจอกันนะครับ อีกสายสายล่างเนี่ยจะเป็นนาวังรวมใจกับ ตะเคียนเตี้ยนะครับ แล้วก็คู่สุดท้ายจะเป็นหนองพับกับมาว่านะครับ โอเค เจ็ดครับ รวมใจก็จะเจอนะครับ สายบีนะครับ คู่แรกของสายบีจะเป็นปาร์คคิวกับนาวังนะครับ แล้วก็ชุมชนสังกะเปียวกับตะเคียนเตี้ยนะครับ อันนี้เป็นฟุตบอลชาย รุ่นประชาชนนะครับ ส่วนอาวุโสเนี่ยจะมี 4 ทีมแข่งพบกันหมดอยู่แล้วนะครับ ก็จะมีตะเคียนเตี้ยแสนเจริญ ชุมชนบ้านหนองพับชุมชนบ้านรวมใจแล้วก็เทศบาลนะครับ
เอาเห็นด้วยนะ